มาที่เรื่องราวความรักของดารากันบ้างดีกว่านะคะหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยนะคะแบงค์แคชเขาก็ยืดอกยอมรับค่ะว่าได้เลิกรากับนินิวนะคะหลังจากที่เขาคบหากันมานานถึง
อือฮึ ครับ
สิบสาม ปีแล้วแหมก็ถือว่าเป็นคู่ที่ช็อกแฟนคลับเหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างถือว่านานมากนะฮะแล้วก็หลายคนม่องว่านี่คือคู่รักมาราธอนด้วย
อืม ใช
วันนี้ครับเราร้อยเรียงเรื่องราวของความรักมาราธอนของทั้งคู่ ที่วันนี้ก็อาจจะจบลงไปแล้ว มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันด้วยครับ
ค่ะ
เริ่มกันด้วยความรักของพระนางวิกหลายสีนุ่นวรนุชและเขตฐานทัพที่ spark รักกันเพราะร่วมงานกันบ่อยจนถูกยกให้เป็นคู่ขวัญประจำช่องเลยก็ว่าได้ค่ะแต่ความรักเจ็ดปีของทั้งคู่มีอันต้องสะดุดลงเพราะช่วงนั้นมีข่าวสาวนุ่นด้านไปกิ๊กกักกับทายาทฟองเบียร์ต๊อดปิติโดยผ่านการแนะนำของพิธีกรชื่อดังดูสัญญางานนี้เลยมีข่าวลือว่าหนุ่มเขตช้ำรักอย่างหนักถึงขั้นเมาแล้วไประบายความในใจให้เพื่อนฟังเลยทีเดียวซึ่งปัจจุบันนี้นะคะหนุ่มเขตก็สร้างครอบครัวกับแนทเปรมิกามีลูกชายชื่อน้องดีจ้าเป็นโซ่ทองคล้องใจขณะที่สาวนุ่นก็ใช้ชีวิตคู่กับหนุ่มต๊อดมานานถึงหกปีแล้วแต่ยังไม่มีทายาทสักทีค่ะ ต่อกันด้วยคู่ของนักแสดงหนุ่มชายชาติโยดมและแฟนนางแบบหน้าเก๋ออมนวดีที่คบหาดูใจกันมาถึงเจ็ดปีซึ่งที่ผ่านมาความรักของทั้งคู่สวีทกันมากจนถึงขั้นมีการเตรียมงานวิวาห์กันแล้วแต่สุดท้ายก็มาสะดุดลงโดยช่วงนั้นมีข่าวลือหนักมากว่าสาเหตุที่ทั้งคู่ต้อง converse ทางใครทางมันเพราะมีสาววิกกี้สุนิสาเป็นมือที่สามแทงข้างหลังเพื่อนซีอย่างออมค่ะซึ่งตอนนั้นสาวออมก็พูดทิ้งระเบิดแบบสวยๆว่าฝ่ายชายไม่ได้เป็นคนไปตามจีบสาววิกกี้อย่างที่เป็นข่าวแน่นอนแต่สาววิกกี้จะใช่มือที่สามหรือไม่ก็ต้องไปถามเจ้าตัวเอาเองปัจจุบันสาวออมก็แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่กับนักธุรกิจหนุ่มจนมีลูกด้วยกันถึงสองคนขณะที่ชายและวิกกี้ก็แต่งงานและฝ่ายหญิงก็กำลังตั้งท้องแล้วด้วยละค่ะ และหลายคนยังคงจำกันได้นะคะว่าพิธีกรมากฝีมือนุ้ยสุจิราเคยคบหาดูใจกับหนุ่มสอนรามมานานถึงเจ็ดปีซึ่งช่วงนั้นฝ่ายชายค่อนข้างจะฮอตค่ะมีงานเข้ามาต่อเนื่องไม่ขาดสายขณะที่สาวนุ้ยก็กำลังขมักเขม้นกับการเรียนปริญญาโทเลยทำให้ทั้งคู่นั้นไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากเท่าที่ควร ด้านคู่รักมาราธอนที่ช็อกวงการมากที่สุดนะคะต้องยกให้คู่ของเจมส์เรืองศักดิ์และเอส ศศิการเพราะที่ผ่านมาทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึงสิบสองปีและก่อนหน้านี้นะคะทั้งคู่ก็จูงมือเข้าไปเรียนหลักการใช้ชีวิตคู่กันทางศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นศาสนาที่ทั้งคู่นับถือซึ่งแม้ตอนนั้นจะมีสัญญาณทำแม่งทำแม่งว่าอาจจะไปกันไม่รอดเนื่องจากมีบางความเห็นที่ไม่ตรงกันแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าทั้งคู่จะจบด้วยการเลิกราโดยตอนนี้ต่างคนต่างก็แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วละค่ะอย่างฝั่งสาวเอ๊ะเนี่ยก็มีลูกชายน่ารักน่าชังแล้วหนึ่งคนด้วย ส่วนคู่รักเคลลี่ธนภัทรและบีน้ำทิพย์เป็นอีกคู่ที่ไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าเลิกกันค่ะเพราะตลอดระยะเวลาที่ทั้งคู่คบกันมานานถึงห้าปีไม่เคยมีข่าวว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจซึ่งช่วงนั้นแววว่าหนุ่มเคลลี่ต้องใช้เวลารักษาแผลใจอยู่นานมากก่อนที่จะมายอมรับว่าเลิกกับสาวบีแล้วเนื่องจากนิสัยบางอย่างจูนกันไม่ติดจริงๆขณะที่สาวบีเองช่วงที่ปิดฉากรักมาราธอนกับหนุ่มเคลลี่ใหม่ๆก็มีคนตาดีเห็นว่าควงไฮโซหนุ่มฮิมอิสริยะเที่ยวเสม็ดค่ะ และบางคนอาจจะลืมไปแล้วนะคะว่าก่อนที่นางร้ายไซส์มินิกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์จะตกร่องปล่องชิ้นแต่งงานกับหนุ่มบี้ทัศภาคจนมีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวน้องเป่าเป่านั้นเธอเคยเป็นแฟนกับพระเอกสุดฮอตมาริโอเมาเลอร์มานานเกือบสิบปีเรียกว่าดูแลกันตั้งแต่ต่างฝ่ายต่างยังไม่เข้าวงการค่ะซึ่งทั้งคู่เลิกกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ไม่มีใครปริปากบอกว่าเลิกกันเพราะอะไรค่ะ ย้อนไปเมื่อสองปีก่อนนะคะคู่รักคู่หวานเต๋อฉันทวิชและพีคภัทรศยาที่จู่ๆฝ่ายหญิงก็เปิดใจยอมรับว่าเลิกรากับหนุ่มเต๋อที่คบหาดูใจกันมานานถึงเจ็ดปีโดยฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายเปิดใจทั้งน้ำตาเขาเองก็รู้สึกช็อกเหมือนกันแต่ก็เป็นการจากลากันด้วยดีค่ะโดยสาเหตุที่เลิกกันเป็นเพราะปัญหาที่สะสมมานานแต่ก็ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ซึ่งทั้งคู่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ายังคงพูดคุยกันได้อยู่จริงๆค่ะ